มันคือ ความจริงที่ยืนยันได้จากหลายๆคนน่ะ เข้าใจไหมถ้าเรา มาพูดว่า เออมันพูดอย่างนั้นอย่างนั้นนะมีหลักฐานไหมว่าคนนั้นมันพูดคือสิ่งที่น่าสงสัยคนนั้นอย่างสมมุติเราไปพูดว่าเออนางกับสามีนางขึ้นเขานะ เราเอาไปพูดกับนักข่าวเราไปเอาไปพูดออกสื่อเราไปพูดต่างๆนานาทั้งที่ขึ้นเขาจริงไม่ขึ้นเขาจริงคือการใส่ร้ายไงนะอันนี้ก็คือ การใส่ร้ายไม่มีจริงแล้วเป็นอย่างที่นางพูดว่าสื่อปั่น เพื่อให้สร้างมีประเด็น สื่อก็ส่วนสื่อที่เขาจะปั่นจะสร้างประเด็นแต่การที่มีพิรุธจากตัวคุณครอบครัวคุณมันมีจริงไงอย่างเช่นโทรศัพท์อย่างที่ป้าคนหนึ่งเล่าวันนี้ มันดีมันดังจริงมีชายคนนั้นจริง แล้วทำไมถ้าไม่ได้เปิดเสียง speak phone เนี่ยไม่ได้เปิดเสียง speaker เนี่ยนะ ก็ เราอาจจะบอกว่า คนที่รับโทรศัพท์อาจจะสร้างเรื่องใช่ไหม คนรับโทรศัพท์อาจจะสร้างเรื่อง เหมือนไอ้ฮกฮูกอะสร้างเรื่อง เพราะเกลียดนางหวาย แต่เหมือนไอ้นกฮูกเกลียดลุงไงนะแล้วคนที่รับโทรศัพท์อาจจะเกลียดนางหวายบอกว่าไอ้มีชายโทรมาอย่างง้นอย่างนี้เพราะคุณคุยกับโทรศัพท์ไม่มีใครได้ยินแต่ตอนนี้ แซนได้ยินมานานแล้วแต่วันนี้ป้าคนนั้นก็ออกมาพูดด้วยว่าเปิดเสียงโทรศัพท์ใครใครหลายคนได้ยินนี่ก็คือความจริงนะความจริงที่นางออกมาพยายามออกมาพูดกับ FC นางว่ามันคือการปั่นจากชาวบ้านก็อยากได้ของฟรี ก็เลยพูดมั่วโน่นนี่นั่นนะ นี่ก็คือคำแก้ตัวของนางนะ จริงๆแล้วนางไปพูด วันนี้นะวันหนึ่งนางพูดนะว่าที่เป็นข่าวอย่างนั้นออกมาอย่างนี้เพราะชาวบ้านอยากได้ของฟรีก็พูดไป เพื่อให้มีข่าวแล้วข่าวเขาก็เอาไปปั้นไปเสี้ยมไป มีประเด็นกันข่าวมันจะได้มียอดวิวโน่นนี่นั่นนางอ้างแบบนี้แต่อย่าลืมนะว่าข่าวที่มันออกไปมันมีจริงไหมนะนางก็พยายามที่จะให้มันเป็นการ ปั่นเข้าใจไหมเหมือนให้ FC ตัวเองเชื่อว่าคือการปั่นไม่มีความจริงแต่ป้าคนหนึ่งวันนี้ออกมาเล่าหัวข้อเยอะมากธงนั้นปักไว้แล้วนะ อันนี้เราอาจจะ ไม่แน่ใจเพราะมันไม่มีหลักฐานอะ มันไม่มีหลักฐานอะนะว่าคนนั้นพูดกับป้าอย่างนี้จริงไหมนะเงิน1 ล้านที่ให้ป้ามันมีจริงมีหลายคนรู้ อันนี้ก็คือมีจริงใช่ไหม มันถ้าเรารู้คนเดียวคนอื่นเขาอาจจะมองว่าเราสร้างภาพสร้างประเด็นหรือสร้าง อะไรขึ้นมาเองนะอย่างเช่นธงนั้นปักไว้แล้วปากกาอยู่ในมือผมแต่เรื่องนี้ที่แซนเชื่อว่ามีจริงเพราะป้าเคยไปสภ.แล้วคนที่ในสภ.เขาพูดแบบนั้นนะเหมือนว่า ป้าไปขอดูอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่เอกสารนั้นทำไมไม่เหมือนเดิม นะ เอกสารที่ป้าไปขอดูทำไมไม่เหมือนเดิม นะ คือเนื้อหาหรือเนื้อความทำไมไม่เหมือนเดิม นะ คือเขาเปลี่ยนไปใครเปลี่ยนนะ ป้าก็เลยพูดว่า เขาก็เลยบอกว่าปากกาอยู่ในมือผมธงนั้นปักไว้แล้วนะ ก็คือทุกคนเวลาเราให้ปากคำเวลาเราคุยเราอะไรกันเนี่ยเขาจะบันทึกไว้หมดในชั้นสอบสวน แต่วันหนึ่งป้าไปสภ.แล้วขอดู แล้วข้อความเหล่านั้นป้าไม่ได้พูดมันไม่มีหรืออะไรมันมีอะไรเพิ่มมากขึ้นหรือไม่เหมือนเดิมนี่แหละ ป้าเขาก็เลยรู้สึกแล้วล่ะว่า เออนะก็เหมือนการ บทละครเรื่องหนึ่งอย่างที่ป้าดูละครหลังข่าวอะที่นานมาแล้วที่ป้าดูละครหลังข่าวอะนะก็บทแทนที่จะเป็นแบบนี้บทว่า เออนางเอกพระเอกโดนใส่ร้ายใส่ความนะไป โรงพักนะโน่นนี่นั่นแต่เขากลับเขียนบทใหม่ ว่าเอาจริงๆนะเราทำบทละครนี้ อย่าเป็นใส่ร้ายใส่ความเลยตอนเรื่องนี้เราลองมาสร้างเปลี่ยนบทให้พระเอกนางเอกทำจริงดีไหมดูว่าคนชมเขาจะคิดยังไงคนชมเขาจะติดตามชอบแนวนี้ไหมเปลี่ยนบทเป็นพระเอกนางเอกทำจริง ไม่ได้โดนใส่ร้ายใส่ความเนี่ย เข้าใจไหมบทมันเปลี่ยนได้อย่างป้าไปขอดูอะไรเพิ่มเติมเนี้ย บังเอิญไปเห็นว่าทำไมมันไม่เหมือนเดิมเคยมีคำว่าธงนั้นปักไว้แล้วปากกาอยู่ในมือผมจะเขียนยังไงก็ได้แต่อันนี้เราก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันมีจริงไหมเพราะป้าออกมาพูดเองไม่มีใครเป็นพยานหลักฐานส่วนที่บอกว่า มีคนโทรมาน่ะมีคนได้ยินหลายคนไงเปิดเสียงโทรศัพท์ไงอันนี้ก็เลยคิดว่ามันเป็นความจริงไงคือเรื่องราวที่มันเป็นพิรุธน่ะแซนจะเห็นถึงฝั่งของผู้ที่เป็นเจ้าของสิ่งหนึ่งอะที่เสียไปอะนะพิรุธเยอะกว่าพิรุธที่มันมีจริงอย่างเช่นขึ้นเขาตอนกลางคืนนะคือถ้าไม่มีคนคนหนึ่งพูดนะ ก็จะไม่รู้เลยนางก็พยายามที่จะปิดเลยนะอย่างเช่นโกหกว่าพี่สาวหลับเนี่ยถ้าอีกหน่วยงานหนึ่งเขาไม่มาสอบเพิ่มจนรู้ได้ว่าเออไม่ได้หลับนี่เพราะว่าถ้าเป็นสภ.ที่อยู่ในพื้นที่ สืบสวนลงบันทึกไว้ ที่เดียวส่วนมากคดีไหนก็ตามจะผ่านแค่สภ.ในพื้นที่จบใช่ไหมแต่เรื่องนี้มันใหญ่หลวงไงมันวุ่นวายมันรับซับซ้อนก็เลยเอาภาคโน่นภาคนี่มารวมกันเยอะมาก ก็เลยเป็นการที่ให้ปากคำซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะว่าทำไมต้องซ้ำหน่วยงานนั้นให้ปากคำหน่วยงานนี้มาอีกก็เลยต้อง ความแตกไงว่าไม่ได้หลับก็คือโกหกทำไมแล้วไม่ได้โดนใส่ความหรือไม่ใช่ช่องข่าว เขากุข่าวขึ้นมาเพื่อจะมีเรตติ้งแต่มันมีจริงหลายอย่างมากสำหรับตัวนางที่มีจริงแต่นางก็พยายามที่จะจับพิรุธของคนที่ทำเด็ก แต่น้อยมากเลยนะ น้อยมากทั้งที่พิรุธที่ก่อนหน้าเนี่ยมีคนบอกว่าโอ้โหเขาร้องไห้เสียใจจริงนะแม้แต่ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งออกมาว่าดูจาก เขาเรียกจิตวิทยาใช่ไหมภาพจิตภาษากายอ่ะคือร้องไห้เสียใจมากตอนแรกนะ ตอนแรกอ่ะเสียใจมากเลยนะคือตอนนั้นยังไม่รู้ ว่าใครเป็นคนร้าย ลุงก็แค่เป็นคน ผู้ต้องสงสัย อยู่ในจำนวนผู้ต้องสงสัยนะแต่ลุงก็บอกแต่คนนั้นอะอาจารย์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบอกว่าแต่ลุงช่างนะเป็นภาพที่เป็นธรรมชาตินะก็คือมันมาจาก ปฏิกิริยาแบบธรรมชาติอ่ะไม่ได้เสแสร้งอ่ะ นะเขาพูดแบบนั้นนะจิตวิทยานะสากายนะโน่นนี่นั่นนะคนบอกว่าพอเขาเจอเด็กร้องไห้ไม่มีน้ำตา หาเอ้ยไปดูอีกทีสิน้ำตามันไม่ได้ไหลพรากพรากพรากเหมือนพ่อแม่เขาแต่น้ำตาปนเหงื่อเปียกไปหมดไม่เห็นเหรอเอายังไงอ่ะบอกแม่ไม่ร้องไห้เลยนะแม่ร้องไห้อยู่แต่ร้องไห้แบบ มันร้องไห้เหมือนญาติอ่ะเหมือนญาติ ที่หลานห่างๆเสียชีวิตอ่ะร้องไห้แบบ <laughs> จบ น้ำตาก็เปียกๆแค่ขอบตานะประมาณเนี้ยมันก็เป็นถ้าบอกสงสัยลุงร้องไห้ไม่มีน้ำตาแล้วแม่ล่ะไปดูดีๆนะมันเป็นกลางคืนอ่ะดูไฟจากหน้าผากของลุงอ่ะตาเปียกแฉะเลยอ่ะนะบอก จะให้เขามีน้ำตาแบบไหลพรากออกมาเหมือนพ่อแม่ที่เสียลูกไปเหรอที่เขาพูดกันน่ะพิรุธนะพิรุธลุงช่างอย่างนั้นอย่างนี้ถึงได้เจอ20 ปีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วพิรุธเหล่านี้นะมันก็คือมันจริงไม่งั้นเจ้าหน้าที่ เขาจะหาหลักฐานจนได้ บันทึกเป็นเอกสารจนเข้าสู่สำนวนไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเราว่า หลักฐานหรือพิรุธที่เขาได้มาสร้างมาเป็นสำนวนเนี่ยฉันว่ามัน ไม่ ที่เรารู้นะ ที่เรารู้จากที่เราดูแต่ละวันแต่ละชั่วโมงอ่ะ ก็คือได้ด้วยเหรอได้ด้วยเหรอพอเหรอมีหลักฐานเหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ไม่ใช่อย่างนี้แต่เราไม่เห็นในสำนวนเขาจะเขียนยังไงอย่างที่คำบอกว่าปากกาอยู่ในมือผมเขียนยังไงก็ได้แม้แต่สำนวนจะเขียนยังไงก็ได้ใช่ไหมขอให้มีหลักฐาน ขอให้มีหลักฐานของคนคนนั้นนะเราจะเขียนยังไงก็ได้เส้นผมเหรอ โอ้ได้มาจริงแล้วเส้นผมมึงจริงนี่วาเอาละกูจะเอาเส้นผมมาแต่งเป็นกลอนยาวๆเลยได้ นะเส้นผม ชัยยะชัยยะเส้นผมชัยยะพอชัยยะชัยยะมันเป็นเส้นผมโน่นนี่นั่นเขียนเป็นกลอนยาวก็ได้เพราะอะไร ก็เส้นผมของมึงไงมันเป็นจริงอ่ะเส้นผมของมึงมั่นใจอ่ะกูได้มาจากกับมือกูเลยนะเส้นผมของมึง คือของไม่ใช่สิ ตอซ่า ตอซ่า ไม่ใช่เส้นผมของชัยยะ ชัยยะนะ ชัยยะ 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 บุ ไม่ต้องเต็ม <laughs> นะ ประมาณนี้อ่ะนะ วันนี้ได้ยินป้าคนหนึ่งบอกว่ามีละครสั้นน่ะ ที่เป็นจบตอนจบตอนน่ะ เยอะมาก จะเอาอันไหนก่อนอะไรนะ มีทั้ง แต่วันนี้ไม่ได้พูดเงินล้านใช่ไหม ปักธงมีอะไรอีกอ่ะ เด็กเดินผ่าน เอ้ย เด็กเห็นคนเดินผ่านแล้วแม่ห้ามไม่ให้พูดนะ แม่คนนี้เขากลัว เขากลัวเรื่องมาก เขากลัวเรื่องเยอะเหมือนกันนะ นะ แล้วหลายๆ คนน่ะ รู้อยู่แก่ใจ เห็นอะไรก็ไม่กล้าพูดอะไรอะนะ หลายวันมาเนี่ยแซนได้ยินถึงนางหวายพยายามมาพูดถึงพิรุธนะ พูดถึงการพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่จะมาถึงนะ เพื่อให้ FC มั่นใจว่าสิ่งที่ศาลพิพากษาหรือพิรุธน่ะ คือมันมีจริง สมควรแล้วที่มันจะโดนแบบนั้นแบบนี้ คือเป็นจริงอะ เพื่อให้ตัวเองรอดว่าไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความนะ แต่หารู้ไหมว่า 5 ปีน่ะ เรารู้นิสัยผู้หญิงคนนี้ละ สันดานที่เรามองลงไปลึก ลึกขนาดไหนเราก็มองออกแล้วนะ ลองคิดดูสิ คดีเนี้ย ถ้านางใช้เล่ห์เหลี่ยม ใช้คำพูดต่างๆ นะ เหมือนนางเป็นคน เวลานักดนตรีเล่นน่ะ แล้วมีคนเขา คนอะไรอ่ะทุกคน ที่ใช้ไม้เหมือนคน เดี๋ยวนะ ดนตรีอ่ะ มันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะ ที่เอาไม้ขึ้นไม้ลง จังหวะขึ้นจังหวะลง เขาเรียกคนอะไรไม่รู้น่ะ นางเป็นแบบคนคนนั้น คือจะเสี้ยมจะพูดอะไรหรือจะทำอะไรก็ได้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำตามที่นางเสี้ยมนางทำ นางอยากให้ลุงเป็นคนร้ายใช่ไหม นางก็พยายามอย่างเต็มที่สุดเหวี่ยงสุดฤทธิ์ แสดงเต็มที่ ทำสุดความสามารถ เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่า สิ่งที่นางพูดนั้นก็คือคนร้ายคนนี้นะ ใช่เลยนะ เจ้าหน้าที่ก็ในส่วนหนึ่งก็เจ้าหน้าที่ก็บังเอิญว่า คนคนนี้มันผิดปกติด้วยนะ ปากก็หมาด้วยนะ เอ้ย ขอโทษลุง ปากโผงผาง แต่ชาวบ้านเขาก็พูดกันแบบนั้นนะ แล้วก็แบบรู้ไปทุกเรื่องนะ มันคือนิสัยของเขาแหละนะ ก็เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ชอบนะ เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าแปลกๆกว่าเพื่อนมนุษย์ทั่วไปในหมู่บ้านนั้นนะ ก็บวกกับคำที่นางหวายกูจะเสี้ยมยังไงกูก็ได้ ก็คือกูคนบังคับอะ